สวัสดีครับช่องชีวิตที่บ้านเกิดชนุมานครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งงัวตัวที่ว่ามันเคยมีลูกนะครับเคยมีลูกแต่ว่า เพิ่นเป็นหมันนะครับ นี่ก็พัฒนาการเป็นหามื้อนะครับ ก็ให้หมอมาฉีดยาบำรุงฉีดยา ถ่ายพยาธินะครับแล้วก็ฉีดยาฆ่าเชื้อนะครับ ตอนนี้คือบำรุงให้เพิ่นอ้วนก่อนนะครับ แล้วก็สิล้างมดลูกนะครับให้มันขึ้นรอบนี้นะครับ พัฒนาการมันก็ดีขึ้นนะครับ กินยาเก่ง เริ่มอ้วนนะครับ เริ่มอ้วนขึ้นแล้ว สิล้างมดลูกแล้วก็สิลอง ผสมเพิ่นใหม่นะครับ ว่าสิได้บ่นะครับผมก็ลองเบิ่ง มันผสมติดก็ได้ลูกก็สิส่งให้ ผู้อื่นต่อไป นะครับ นี่ครับ นี่อัปเดตหามือนะครับเนี่ย เบิ่งหุ่นเพิ่นจากมือนั้นมามือนี้นะครับเก่งขึ้นนะครับ หาวขึ้น ช่วงเช้าเนี่ยผมก็จะผูกไว้นะครับช่วง แรงนะครับช่วง บ่าย 3 โมง 4 โมงหรือ 5 โมงนะครับผมก็จะปล่อยอยู่ประมาณ ชั่วโมง 2 ชั่วโมง นะครับปล่อยมันกินเต็มที่อิสระนะครับแล้วก็เอาเข้าคอก แล้วก็ เอาเข้าคอกแล้วเอาเฟืองให้กินนะครับบัดนี้ แต่ว่าช่วงนี้แมงวันหลายครับ ฝนก็ตกแมงวันหลายนะครับช่วงนั้น นะครับ นี่สูงนะครับสูงใหญ่ กินหญ้าเก่งแล้วครับกินหญ้าดีหญ้ายังก็กิน เลี้ยงง่ายนะครับหูพร้อมนะครับตัวนี้ หูงัวผมเลี้ยงอีกครับ นี่ครับกินหญ้าเกลี้ยงกินหญ้าจนเหี่ยนหมดครับ ถูกลงได้เกลี้ยงเบิดเหี่ยนเบิดแล้วครับหญ้า ผมก็ให้กินไอ้ ในมื้อแรกก็ให้กินห้ำนะครับผสมหัวอาหารนะครับแล้วก็ใส่น้ำนะครับ คนใส่น้ำได้หลายนะครับให้มันดูดน้ำนะครับ ทุกมื้อนะครับ กินเก่งนะครับนี่กินน้ำเก่งแห้งนะครับ กินเช้าเที่ยงแลงเลยครับน้ำนี่ขาดบ่ได้เพิ่นนี่ มาเบิ่งใกล้ๆครับ ย้อนแสงจักหน่อยครับ มันกำลังมาครับ ซี่โครงกำลังหายนะครับ มองหันมาซี่โครงมันออกเลยนะครับ นี่ครับ เบิ่งเพิ่นกินหญ้าครับ กินหญ้าเก่งแล้วครับ เอา ผมก็บ่มีหยังหายหลายลงหลายนะครับ มื้อนี้ผมพัฒนาการของ